เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ 1 คันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย BENELLI TNT 135 นะครับลูกค้านะ คันนี้เป็นรถสไตล์มินิไบค์นะฮะ สวยๆ น่ารักน่ารักเลย ชุดสีนะ เป็นสีขาวนะฮะ คาดด้วยโครงถักสีแดงนะฮะ เขาเรียกว่าโครงถักนะฮะลูกค้า เครื่องยนต์ 135 ซีซีนะ ท่อเดิมจากโรงงานสวยๆ กริบๆ แบบนี้นะฮะ ไฟหน้าสวยๆ เลยนะครับผมนะ คันนี้มีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะฮะ ดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบพร้อมใช้งานครับลูกค้าเครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบนะรถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆอยู่เลย คันนี้นะเป็นท้ายแต่งนะครับผมนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะรถน่ารักพร้อมขับขี่ใช้งานเลย เรามาดูเลขไมล์กันหน่อยดีกว่านะฮะเลขไมล์คันนี้นะฮะอยู่ที่ 19,000 โลครับลูกค้าอ่ะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะ ท่อ รูปทรงท่อเดิมจะประมาณนี้เลยนะครับลูกค้า ประมาณนี้เลยนะครับ ท่อไม่ได้ลั่นเลยนะ ขับขี่ใช้งานได้ดีอีกรุ่นเลยนะฮะเจ้าคันนี้นะมีเล่นพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ